คอหวยรีบเหมายกแผงเลยพาส่องเลขป้ายทะเบียนรถหรูของออมสุชาเลขสวยมากเห็นเต็มๆไม่ซื้อระวังพลาดรางวัลที่หนึ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสำหรับคอหวยที่กำลังมองหาเลขดังเลขเด็ด และนาทีนี้ไม่ควรที่จะพลาดกับเลขเด็ดประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ที่ล่าสุดนักแสดงสาวตัวเล็กน่ารักมากความสามารถออมสุชามานะยิ่งที่เจ้าตัวได้ขับรถเล่น แต่งานนี้ไม่พลาดแฟนคลับรีบส่องป้ายทะเบียนกันอย่างไวงานนี้เจอเลขเด็ดถูกใจคอหวยกันสุดๆส่องเลขป้ายทะเบียนรถหรูออมสุชาล่าสุดทำแฟนๆและคอหวยตาลุกวาวทีเดียวเมื่อสาวออมสุชาได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นคลิปที่เจ้าตัวได้ขับรถเล่นรอบหมู่บ้านงานนี้นอกจากรถยนต์สีดำยี่ห้อสุดหรูราคาแสนแพงของออมสุชาที่หลายๆคนจับตามองแต่งานนี้เลขป้ายทะเบียนของออมสุชาเองก็ล่อตาใจสุดๆเพราะถือเป็นเลขงามโดยป้ายทะเบียนของออมนั้นเป็นเลข4ขอไข่จอจาน8541บอกเลยแฟนๆต้องรีบแห่เหมายกแผงกันให้ไวก่อนที่จะพลาดซื้อจนชวดรางวัลที่หนึ่งกันนะจ๊ะ